ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นเจ้าแม่กาหลง วัดโคกหม้อ จังหวัดลพบุรีนะครับ ดูความสวยงามข้างหน้า อันนี้ความสูงจะอยู่ที่ 13 นิ้ว เนื้อโลหะนะครับเดี๋ยวดูความสวยรอบๆ ส่วนมากเจ้าแม่กาหลงจะไม่ค่อยมีนะครับ หายากมาก นี่ดูด้านหลัง นี่ข้างหลังยังมีเขียนที่วัดอยู่นะครับ ดูฐานกัน ฐานจะเป็นแบบนี้ มีรอยประทับ
รอยปั๊มตายางวัด
มีตายางวัดอยู่ที่ฐาน ซ้ายจะถือถุงเงิน ขวาจะถือถุงทองนะครับ เจ้าแม่กาหลง